ร้านค้าออนไลน์ส่งสินค้าไปแล้วเกิดความเสียหายจากผู้ให้บริการขนส่งเรียกค่าเสียหายจากใครได้บ้างฟ้องร้องใครได้บ้างคลิปนี้มีคำอธิบายครับปกติแล้วนะครับผู้ให้บริการขนส่งต่างๆเนี่ยจะมีระเบียบมีข้อยกเว้นความรับผิดของเขาเนี่ย ยาวยืดพอสมควรถ้าจริงๆแนะนำนะครับก็อยากให้ร้านค้าออนไลน์ต่างๆเนี่ยอ่านข้อมูลเรื่องข้อยกเว้นความรับผิดของเขาก่อนว่ามีอะไรบ้างที่เขาห้ามขนส่งมีอะไรบ้างที่เขาจะไม่รับผิดชอบถ้าเกิดความเสียหายเกิดขึ้นค่าชดเชยที่เขาจะจ่ายให้ในกรณีที่สินค้าสูญหายหรือเสียหายเนี่ยมันจ่ายได้ในอัตราสูงสุดเท่าไหร่ซึ่งถ้าเกิดในมุมผมนะครับมันก็จะมีการซื้อประกันเพิ่มเพื่อเพิ่มวงเงินความรับผิดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอย่างน้อยมันก็ยังอุ่นใจได้ว่าการส่งสินค้าราคาแพงของเราเนี่ยถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมากลางทางเนี่ยเรายังได้รับเงินชดเชยเต็มจำนวนหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้มันก็แล้วแต่เงื่อนไขที่ทางผู้ให้บริการต่างๆกับบริษัทประกันที่เขาทำไว้เนี่ยตกลงกันหรือจะจ่ายให้เราประมาณนี้ครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเนี่ยส่งสินค้าหรืออะไรบางอย่างที่มันมีมูลค่าแพงมากๆหากเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับจากผู้ให้บริการขนส่งแล้วเราพิสูจน์ได้ว่าเป็นความผิดของเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งได้จากเขาครับผมสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาที่ปรึกษาทางกฎหมายสามารถมาค้นหาได้บน Fastwork ครับผม Fastwork จ้างเป็นจ็อบจบเป็นงานไม่บานปลาย